สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายทักทาย FC สุขสุขคน พี่น้องจ๋ามากินข้าวกับป่นกับลวกผักน้ำยายบล โอ้เขาเจ้าไปใส่มาเนาะลังลืมๆ ไปประชุมบ่ ประชุมสหกรณ์ การเกษตร สหกรณ์การเกษตรกับธกสเขาเจ้า เฮ็ดประกันยุ้งฉางอหย่างนี่ล่ะ แต่ว่ายายบลบ่ เอาบ่เข้า ไม่เอาไม่เข้าไม่มีหนี้ ไม่เอาหนี้ไม่เอาสินไม่เอาอะไรเลย ยายบลบ่เอาพี่น้อง หากินเอง ลูกป่นปลาทู ไข่แมงดา ผักก็ไปตัดอยู่สวนสดๆมาลวก กินกับ กาดดอก มันป่นแล้วมันไปซื้อตำบักหุ่งตำปลามากินเสือ ใส่ให้เฮ็ดอัน ปลาทูปั่นปลาทูให้อยู่ งานแต่งเขาเจ้า เจ้าจ้างรถแห่มางานแต่ง มื้อแลงงาน แก้บนบวงสรวงเจ้าท้าวเวสสุวรรณ อยู่ บ้านกระทุ่ม ใกล้ๆปากทุ่ม ปฐมพะนะ อันนี้เขาพากัน ไปเต้นรถแห่งาน แต่ง หน้านี้มีแต่งานพี่น้อง งานหลาย งานซ่องวัฒนะ ใส่ธรรมดาก็บ่ได้เด้บ่ะ200 ถ้าตัวกินก็500มื้อนั้นให้ลูกสาวไปก็500นี่คือ หน่อยแล้วนะ ธรรมดาแล้วนะ โต๊ะจีนเนาะ หาได้ก็ใช้ไปแหละทุกคนเอ้ยเงินคำ ถ้าหาบ่ใช้บ่มีมันไว้ คะน้าฮ่องเต้ งามคัก ก็ยังนอนบ่หลับ ก็ยังง่วงนอนอยู่บ่เซา เช้ามาเขาเจ้าก็ประกาศ ประชุมกองทุนเงินล้าน ประชุมสหกรณ์ ประชุม ธ.ก.ส. อะไรนี่ บ้านนอกบ้านนาเฮาเป็นจั่งซี้พี่น้อง กู้เงิน มาลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ฮอดยามเก็บขายข้าวขายน้ำ เขาเจ้าก็ไล่คืน บ่มีก็ต้องหา ยายบลพยายามบอกลูก จะสร้างหนี้ ธ.ก.ส. น่ะ ว่าดอกมันถูก กู้มา กู้มาปีแรกน้อยๆ ปีลุนก็หลายเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น อยู่นอน คั่วน้ำพริกหัวก็แล้วสิไป ลูกปั้นให้แล้วก็สิไปแพ็คตัวบัดนี้ แพ็คเก็บเข้าตู้ รอออเดอร์ มีออเดอร์เขาก็ จัดส่งเลย ผู้เขาเจ้าม่วนก็ม่วนม่วนเนาะ ยังก็อยากนอนเว้นอยู่เด้ มื้อนั้นมื้อบ่มีแฮงเนาะ ช่วงบ่ายๆแลงๆ กินยาแล้วนอนหลับไปเลย เมื่อยสะสม เมื่อยอยู่เด้ เฮ็ดจั่งซี้ก็เมื่อยเด้ทุกคน แต่ว่าเมื่อยมันถึงอิสระ อยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดเฮาก็เซา แต่ว่าอีเปิ้นเป็นคนที่ว่าเฮ็ดหยังคาราคาซังบ่ล่ะ คันเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้แล้ว พ่อใหญ่เหม่งแล้วว่า ดูงานหนัก เดี๋ยวฉันไป ฉันพาไปพักผ่อนไปเที่ยวแล้ว ก็ได้พักผ่อนยามนั้นจั่งซั่นล่ะ ดอกกุหลาบบานดอกเดียวก็หอมหอม ลมพัดมาหอมห่วยห่วย สวนก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ ตัดติ่งตัดกิ่งตกแต่ง ขยายพันธุ์ขยายหยังบ่ได้เฮ็ดเลยพี่น้องเมื่อย เมื่อยแล้วก็บ่มีเวลา ตั้งแต่ผัดมาก็ไปเที่ยวเนาะยายบลบ่ได้ทันได้นอน อยู่ซื่อๆจักมื้อ มันหยังเนาะ วิไลแม็กส่งข้อความปิงปองปิงปอง เฮ็ดเวียกแล้วก็สิไป แล้วบ่เป็นหรอก เสื้อบักตำนินขึ้นเต็ม ข้างดอกไม้ ดอกผักก็บ่เก็บบ่เก็บมันลวกมันหนึ่งละ มันเลยสิแก่ ปากหวานๆก็เลยสิบ่หวาน สวย สวยแล้วกินได้ ดอกกะหล่ำ เอาละทุกคน